ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะพาท่านผู้ชมมา อยู่ที่YZเหมือนเดิมแหละนะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหมอพีกันที่มีหลายคนถามคุณแบบมาเยอะมากนะคะว่า YZ ยังมีวัวขายอยู่ไหม
ครับ
นะคะในฤดูกาลนี้ปีนี้เลยนะคะเดี๋ยวคุยกับหมอพีดีกว่าว่ามีหรือไม่มีอ่ะ
ครับ ได้ อย่างที่ YZ เคยประกาศเมื่อ3เดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะปิดขายวัว เป็นระยะเวลา1ปีนะฮะ
ค่ะ
หลังจากเราประกาศปุ๊บเราก็ได้ขายวัวไปอีก
<laughs>
<laughs> เพราะ ลูกค้าทุกคนที่มาเขามาไกลแล้วก็มาด้วยความตั้งใจฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบ่งพันธุกรรมไปนะ
ค่ะ
แต่จนถึงตอนนี้นะฮะก็อย่างที่พี่ครูแหม่มถามผมมาหมอพี่มีวัวขายไหมอะไรเงี้ยฮะก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม อ่า
มี แต่ตอนนี้เราแทบจะจองกันในท้อง เกือบหมด
อืม
เกือบ 100% เลยดีกว่า
เกือบ 100%
ก็อย่าง อยากให้พี่ครูแหม่มแพนกล้อง
ตรงนี้นะคะ
จากขวาไปซ้ายนะฮะ
นะคะตรงนี้กลุ่มนี้นะคะ2ล็อกนะคะท่าน
1 2 3 4 5 6 7
โอ้โห7 ล็อกนู้นนะคะท่านผู้ชมคะ
7 7 ครับ
นู่นไปถึงน้องต้นนะคะนู่น
<laughs> เสื้อ
ตรงนู้นเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
7ล็อกนี้นะคะ
ครับ
คือ
7ล็อกนี้เดี๋ยวเราเดินไปด้วยดีกว่า
คืออะไรเอ่ยไปทางนี้ไปทางนี้เอาทางนี้โอเคอ่ะ
ไปทางนี้ ใช่ ทางนี้ฮะ <laughs> ก็คือ7ล็อกเนี่ยฮะ
7 ล็อกนี้คือ
ก็คือวัวที่ตั้งท้อง
ตั้งท้องแล้ว
นะครับ ทั้งตั้งท้องทั้งหมดทั้งมีทั้งแยกเพศทั้ง
อ่าฮะ
น้ำเชื้อธรรมดานะครับทุกคนก็จะเข้ามาที่ฟาร์มเรานี่เดี๋ยวจะไปดูชุดสวยดีกว่าเขาทุกคนก็จะเข้ามาที่ฟาร์มเราแล้วก็
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ทำการ บอกผมว่าอยากได้วัว3 ตัว2ตัว
อ่า ค่ะ
คือลูกค้าแบบนี้เลยอยากได้แบรนด์เรา
อยากได้แบรนด์เรา มาถึง
นะฮะ มาถึงเขาก็จะผมก็จะบอกว่าตอนนี้มันไม่มีวัวเพราะว่าวัว รุ่น2เดือน3เดือนถูกจองหมดแล้ว
หนู2 เดือน3 เดือนคือ
เพิ่งคลอดได้2
ท้อง อ๋อเพิ่งคลอดได้2 เดือน 2 เดือน
ใช่ ดังนั้น การที่อยากได้วัวเนี่ย
อ่า
การที่อยากได้วัวของ YZ เนี่ยก็จำเป็นต้องซื้อกันตั้งแต่ในท้องเลย
ค่ะ ถือตั้งแต่ในท้องเลย
ใช่ก็คือจองลงจองกันไว้เลย
คือ ลงจองแล้วจะจองมีจองแบบไหนคะหมอพี
จองแบบไหน
ขายแต่ในท้องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราพาไปดูคอกนู้นดีกว่า
ค่ะ อ่า
ไม่ได้
รอดรอด
<laughs> รอดได้
รอด
เรียวๆอะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูนะคะที่นี่ขายวัวตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะท่านผู้ชมคะแล้วขายยังไงเดี๋ยวหมอพีจะพาท่านผู้ชมไปดู
ครับ 7-8 คอกนะครับตอนนี้7-8คอกอันนี้ก็จะเป็นคอกวัวสาว
7 อ๋อวัวสาว
อันนี้จะเป็นคอกวัวสาวอันนี้ก็ตั้งท้องหลายตัวแล้วก็ถูกจองไว้เกือบทั้งหมดแล้ว
ค่ะ โอ้อันนี้คือกลุ่มวัวสาวนะคะ
ใช่ครับ
ท้อง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ใช่
เขามีวิธีจองแบบไหน
ใช่
ขายยังไงขายวัวตั้งแต่อยู่ในท้อง
<laughs> อ่า อ่า
โอ้ยมันเป็นอะไรที่ fever <laughs> ค่ะ
ใช่เอาแบบนี้ดีกว่า ฮะก็อย่างวัวชุดนี้ใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกพี่กูแหม่มบอก7คอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนแรกอ่ะ ที่ผมปิดการขายเพราะว่าวัว รุ่นหย่านมที่ยังไม่หย่านมฮะ
ค่ะ
ถูกจองหมดแล้วดังนั้นเราไม่มีวัวที่จะขายแล้วแต่
โอ้ ค่ะ
ทีเนี้ยลูกค้าเข้ามาเกือบทุกวันวันละ4 5 6 เจ้าเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็มาหาวัว
อ่า
หาพันธุกรรมที่ดีไปต่อยอดดังนั้นผมก็เลยบอกว่ามันไม่มีจริงๆก็เลยลูกค้าเกือบทุกคนเลยก็บอกว่าไม่รู้ยังไงก็ได้หมออยากลงจองไว้เลยอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคก็เลยได้เริ่มเปิดจองก่อนจากลูกค้าเนี่ยแหละที่บอกเราขอจองแม่ตัวนี้เลยแล้วผสมพ่อตัวนี้
ค่ะ <chuckles> อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่แล้วก็เราก็ให้เปิดจองไว้
อือฮึ
ในราคาที่ผมก็จะบอกว่าวัวราคาประมาณนี้นะ
ค่ะ
เช่น 150,000 เราเริ่มต้น 150,000กับ
ค่ะ
200,000 นะครับเอาว่า
ค่ะ
ออกมาสวยไม่สวยเนี่ยเราไม่รู้แต่มันไม่เกิน
อืม
250,000 นะครับก็เพราะว่าเรทแม่เงี้ยผมก็จะรู้อยู่แล้วว่าแม่ตัวเนี้ยให้ลูกเป็นยังไงพ่อตัวนี้ให้ลูกเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถตั้งราคาตรงนั้นได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้า
อืม
มันออกมาไม่สวย
ค่ะ
ผมอย่างที่บอก YZ ถือคติว่าลูกค้าต้องได้ดีนะฮะ
ค่ะ
ถ้าออกมาไม่สวยเรายินดีคืนเงิน 100% ถ้าออกมาไม่ถูกใจใช่ไหมฮะ
โอเค ค่ะ
แล้วการที่ผมพูดไม่เกิน 250,000
ค่ะ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอา 250,000 เช่นถ้าไม่สวยเรายังอยากได้อยู่
อา
เราก็ลดให้ตามที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
ใช่มันเป็นแบบนั้น
เราจะส่งมอบวัวหลังจากคลอดนี่ตอนไหนคะหมอพีคะ
หลังจากคลอดไปก็เลี้ยงไปอีก6เดือนใช่ไหมฮะหย่านมปุ๊บแล้วก็อยู่กับผมตีเบอร์ถ่ายพยาธิเรียบร้อยแผลหายถึงจะส่งก็ใช้เวลาเกือบ8เดือน
ค่ะ อา อา ค่ะ เกือบ8เดือน
ใช่
แต่ตัววัวเนี่ยเราจะเริ่มที่เขามาจองกันอยู่ตอนนี้นะเอาจริงๆที่ลูกค้ามาจองกันอยู่ตรงนี้เริ่มจองตั้งแต่ครรภ์อายุครรภ์กี่เดือนคะที่น้อยน้อยสุดเลย
ครับ น้อยที่สุด 30วัน
30วัน30วัน
<laughs> ล่าสุดก็คือเป็นพ่อแม่
30วัน
YZ 17/56 นะครับพูดได้เลยอันนี้ไปแพร่
อะฮะ ค่ะ ไปแพร่
นะครับกับตัวแม่พันธุ์282เป็นแม่แดงตัวที่3นู้นไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่3นู้นก็คือจองไว้เลยอันนั้นอายุครรภ์2เดือนตัว
อายุครรภ์2เดือน
17/56 1เดือน
โอ้โฮ
ใช่ก็คือตอนเนี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยพี่กูแหม่มตอนแรกเราก็ให้จองกัน8เดือน
เริ่ม ค่ะ
มันก็ล่นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ถึง1 เดือนก็คือผสมติด
อืม ค่ะ
จองเลยเพราะว่าคิวยาวมากทั้ง
อาจองเลย จริง
ET
<chuckles>
ET ก็เยอะเหมือนกัน
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็แม่พันธุ์พื้นฐานในฟาร์มก็เยอะเหมือนกันใช่
อื มคือจริงๆแล้วที่บอกประกาศปิดฟาร์มนี้ก็ประกาศปิดการขาย1ปีนี่ก็คือเราไม่มีวัวที่จะเป็นวัวในลูกรุ่นหย่านมมาขายใช่ไหมคะเราพอดีมามีลูกค้ามาอยากได้แบรนด์ของเรามากเลยอยากนำไปต่อยอดอยากเลี้ยงแล้ว
รุ่นถัดไปใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
เราก็ยังไงล่ะยังไงล่ะก็เข้าใจเนาะคนที่อยากเลี้ยงเข้าใจเจตนาเขาอะโอเคมีแต่แบบนี้นะ
เราก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นข้อตกลงระหว่าง ผู้ซื้อกับผู้ขายอย่างเจ้าของฟาร์มอย่างหมอพีเนาะว่า
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่
เอางี้ไหมถ้าคุณอยากได้จริงๆอ่ะเขาเป็นคนเสนอเอง
เขาเป็นคนเสนอเองลูกค้าทุกคนที่พูดเขาจะพูดก่อน
ซึ่งจริงๆหมอพีเนี่ยไม่อยาก ค่ะ
ใช่ฮะเขาจะพูดก่อนว่าเขาต้องการของเราจริงๆนะฮะใช่
ค่ะ ค่ะ หมอพีก็เลยต้องยอม
ใช่ครับ
กับลูกค้าเพราะว่าอย่างที่บอกหมอพี
ใช่ ไม่งั้นไม่กลับบ้าน เหมือน
<laughs> ไม่งั้นไม่กลับบ้าน
ลุงเที่ยง
ลูกค้างอแง
ลุงเที่ยง ลุงเที่ยง
<laughs> ห่อข้าวมาเลย
ลุงเที่ยงห่อข้าวมาเลยนะฮะน่ารักมากนะฮะเนี่ย
เออ อ่า อยากได้
ผมจะชอบลูกค้าแบบนี้เช่น
อืม
คือเราให้ใจเขาเขาให้ใจเรานะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาดังนั้นที่ฟาร์มเราเลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการขายวัวหลังการขายคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเอาให้จบ
ค่ะ
คุณต้องการแบบไหนเราต้องการแบบไหน
อ่า
นะครับการขายวัวเนี่ยก็อย่างที่บอกควรจะมีข้อตกลงซึ่งกันและกันคือเราขายสิ่งมีชีวิตเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนดีไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่อันไหนดีไม่ดีคือมันมีตายได้มันมีเจ็บได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นเราต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับ
เป็นการตกลงกันก่อนอย่างท้อง1เดือนเนี่ยบางทีก็
ใช่ครับ หลุดได้
เราต้องดูแลไปจนถึง
ใช่
เนี่ยกว่าจะได้ส่งก็
ใช่
6เดือน7 เดือนอย่างเงี้ยมันเกือบปีปีกว่านะหมอพี
ครับ ใช่ฮะใช่
ซึ่งเราเนี่ยเก็บกับ
แต่เขายอมที่จะเอาเงินมาไว้กับเรา
อ่า
โดยที่ไม่มีดอกด้วยซ้ำ
เออ
นี่ก็คือจุด
คือเหมือนมัดจำเลยจองไปเลย
ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นความพอใจของลูกค้าเอง
เพราะว่าถ้าไม่มัดจำหรือไม่จองก็ไม่ได้
เออ
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงๆเพราะว่าคลอดออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บ มาเลยชี้เลยเอาตัวนี้แหละ
เขาจองกันตั้งแต่ในท้องนั่นก็คือเหมือนว่าถ้าไม่มาจอง
นั่นแหละ อ่า
คนอื่นก็จะมาจองแทนใช่
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย
ใช่ซึ่ง
จะมาช่วงไหน
วัวกรุ๊ปที่ผมบอกว่าเวลาคลอดออกมาก็คือชี้ตัวไหนก็คือมีเจ้าของแล้วก็คือเขาจองกันตั้งแต่ในท้อง
อ่า เมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมค่ะไปอยู่คุณแบบเดินผ่านไปกรุ๊ปนั้น วัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยเพิ่งคลอดท่านผู้ชมค่ะแค่ไม่ถึงเดือนนะคะท่านผู้ชมถามหมอพีนี่เขาเอากันหมดโอ้ยเขาจองตั้งนานแล้วเพิ่งคลอดพี่เอกก็แบบโอ้โหท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะถึงหมายถึงได้บอกว่าขายวัวตั้งแต่ท้องก็เลยถามหมอพีหมอพีว่าผมมันเป็นความพอใจของลูกค้านะคะซึ่งทางหมอพีเองไม่ได้บอกอยากจะขายวัวแต่
ใช่ครับใช่ใช่ ไม่ <laughs> ใช่ไม่งั้นเราคงไม่ประกาศหรอกว่าปิด
ปิดฟาร์ม
ใช่ตอนนี้อยากปิด 3 ปี <laughs> ใช่
ปิดขายปิดการขาย จริงๆแล้วอยากขายวัวที่คลอดมาก่อน
ใช่ครับใช่
แล้วให้ลูกค้าเห็นตัวก่อนแล้วถึงจะพูดถึงราคากันตรงนี้จะซื้อขายกันตรงนั้นแต่ว่าเอาจริงๆแล้วพอมาถึงตรงนี้ลูกค้ามีเหมือนกับจองกันมาเยอะก็เลยเอาอย่างนี้เลยอะตกลงกันไปนะคะแต่ว่าที่นี่นะคะหมอพีบอกว่าเหมือนบอกเลยเนาะว่าวัวน่ะมัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
มีเกิดมีเกิดตายนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ ใช่
มันตายได้เราก็สามารถเราก็คืนได้ในส่วนตรงนั้น
ใช่ ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ยุคอาจารย์สันติจนถึงรุ่นผม
ค่ะ
15 ปีเข้า16 ปี
ค่ะ
ไม่เคย ถึงถ้าเกิดปัญหาใดๆก็ตามไม่เคยยึดมัดจำ
อืม อ่า เราคืน
ไม่รู้เก็บมัดจำทำไมตอนนี้
เราคืน <chuckles>
<laughs> เราคืนมัดจำทั้งหมด
อันนี้เวลาที่มัดจำแบบเนี้ยวัวท้องอย่างเงี้ยนะคะหมอพีเรามัดจำ
ครับ 30% ของราคาวัวไว้ก่อน
30% ของราคาวัว
ใช่เพราะอะไรหนึ่งเราไม่กันสิทธิ์ของคนอื่นที่เขาอยากได้
ค่ะ
ใช่เพราะว่ายังไงไม่ว่ายังไงผมคืนเงินอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ดังนั้นผมเลยมัดจำเยอะ
ค่ะ ค่ะ
30%
30%
แต่ถ้ามีปัญหาคืนเงิน 100%
คืนคืนกัน 100% จากสาม
ใช่ อย่างที่ผมบอกฮะผมย้ายฟาร์มหนีไม่ได้ฮะ
<laughs>
มาได้ตลอด
ค่ะนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันแรง
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรไม่ดีเขาโพสต์ครั้งเดียว
แป๊บเดียว
แบรนด์เราเสียทันทีดังนั้นเราไม่ทำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะเป็นตัวการันตีว่าทำไมถึงกล้าซื้อวัวในท้องในท้องทั้งที่ยังไม่เห็นตัวซึ่งวันนี้หมอพี
ใช่ ก็เป็นความภาคภูมิใจว่าเขายอมที่จะ ลงเงินมาที่เราโดยที่เขายังไม่เห็นอะไรเลย
อ่า ยังไม่ได้เห็นตัววัวเลย
เราก็คือเขาก็คงมั่นใจในแบรนด์
ค่ะ
เช่นเหมือน กระเป๋า
นะ handmade art
Hermes พูดง่ายๆ
ค่ะ
ว่ากระเป๋าแบรนด์ดังแล้วกัน
แบบนี้
ยังไม่ทำออกมาเลยแต่คนกล้าลงจองไปเลยนี่คือเนี่ยเราต้องทำแบรนด์ให้ได้แบบนี้ดังนั้นฝากถึงมือใหม่ก็คือเราค่อยๆไต่ไป
จองแล้ว นั่นแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ดังแบบนี้หรอกฮะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะวันนี้
แต่วันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมีไป
คลิป
ดูตัว product ใหม่
ฮะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะไปดูคลิปข้างหน้านะท่านผู้ชมค่ะจะมีตัวนั้นด้วย
ใช่
ตัวที่บอกว่าคลอดมาแล้วที่ชี้ไปแล้วบอกว่าขายหมดทุกตัว
ฮะ
อันนี้เป็นวัวที่ติดจองหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
ติดมัดจำหมดแล้ววัวท้อง
ใช่
มาเลยตอนนี้โอ้ยตายละมาทางนี้นะคะท่านผู้ชมนี่แหละที่คุณมาถามว่า ฝั่งนี้อ๋ออันนี้จะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปโซนนี้ก่อนฮะพอดี
อ่า
ไอตัว อะไรนะ ผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัว
อ๋อ
ในอนาคตกำลังจะเข้ามา
อ๋อ โอเค
นี่เราเปิดตัวที่ Chatgen Farm ช่องแรกเลย
<laughs> วัว
นะฮะ
ดูเขามอง
ซึ่งเราทดลอง product ใหม่อยู่2ตัวนะครับตอนนี้
อือฮึ
product ใหม่อยู่2ตัวที่ จะทำให้ อย่างที่เราบอกเรามี เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพี่กุมารมาเข้ามา
อืมโอเคไป
product ใหม่ครับ
อ่า โอ้ ธรรมดาที่ไหน YZ ธรรมดาที่ไหน โอ้โห
ยินดีด้วยกับแสน sub นะครับโล่เงินโล่เงิน
ลง โอ้โห ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สบายสบาย
โอ้โห
product ใหม่ครับ product ใหม่
ดอกใหม่นะคะ
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ครับผมถือกล้องให้
อะไร
ไปเลยครับไปเลย
โอ้ยอาหารหลังให้หันหลัง ไม่ให้เขาเห็นหน้า โอ้โห
ยินดีด้วยครับ 100,000 subscribe
โอ้ค่ะ โอ้100,000 sub นะคะ100,000 sub
อยู่คู่กับ ชาววัว
อ่า
ประเทศไทยต่อไปนะคะ
อ่
แล้ว
นี่
าโอ้โห
ก็ผลิตคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ดูค่ะ
โอ้โหขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขอดูเอา
น่ารักมากเลย
ขอดูหน้าเค้กหน่อยครับ
อ่าฮะ
เขียนว่าอะไรครับเนี่ย อะไรวะอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเลยอ่ะ
Congrats
Congrats
100,000
100,000 sub
แสน sub
sub
Chatgen ฟาร์ม
Chatgen Channel
เจน Channel โอเคค่ะขอบคุณนะค
โอเค
ครับผม
ะ โอ้โหนี่นะคะ
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย
เอาเลยค้รับผม
น่ารักเนาะเป่าเลยเหรอ
ค่ะ
เอาหมอเอ็ม
ล้าน sub ไวๆครับล้าน sub ไวๆช่องที่ดีที่สุด
เราจะไปร้าน sub ด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
นี่ดูหน้าเค้กดีครับ
ดูหน้าเค้กท่านผู้ชมดูหน้าเค้ก
Congrats 100,000 sub Chatgen Channel
100,000 sub ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกท่าน
product ใหม่เป็นไงครับ product ใหม่
สวยไหมคะวันนี้
สวย
สวยมาก
นะ โอเค
ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณแหม่ม
เดี๋ยวครับนี่ เอาถือเค้กครับถือเค้กครับ ถือเค้กครับอ่านเข้าไปอ่านเข้าไป
เห็นหน้าคุณแหม่มนะคะ
อ่านเข้าไป
อย่าหนีกันเนาะนะคะนี่ก็คือคุณแหม่มตัวเป็นๆเจ้าของช่อง Chatgen channel นะคะฝากกดไลค์กด
ครับ
สวยสวย
แชร์กด Subscribe ติดตามช่อง Chatgen channel นะคะต่อไปเป็นกำลังใจเราจะนำคอนเทนต์ดีๆนะคะให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะขอบคุณสำหรับ นี่นะคะ YZ มีเซอร์ไพรส์โอ้ยเลิศมากค่ะตื่นเต้นนะ เดี๋ยวร้องไห้นะ
<laughs>
หลอดเดี๋ยวร้องไห้นะ
ครับ
โอเค
โอเค
โอ้ product นี้น่ารักมาก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อยากกินแล้วเนี่ยเมื่อคืนที่ไม่กินเพราะว่าอดไว้ไง
อยากกินแล้วจัดไป อ๋อ เหรอ วัวยังตกใจเลย
เดี๋ยวรอยฮะ
ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะไปดูคลิปวัวที่ติดจองแล้วนะคะสำหรับวัวที่ คลอดออกมาหลังจากที่เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้เป็นคลิป เราซื้อวัวในท้อง
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีคลิปต่อไปเป็นคลิปของวัวที่คลอดออกมาแต่มีเจ้าของหมดแล้วนะคะของ
ใช่ ฮะ ฮะ
YZ Farm สำหรับคลิปนี้กด
เราแวะมากินเค้กก่อนฮะ
โอเคเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าค่ะ